เฮ้ยมันมีเชือกให้จับแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะเป็นทางที่คนเขาขึ้นมาแหละใช่ไหม เดี๋ยวขอตัวไป concentrate กับการ ขึ้นไปก่อนนะคะ คือแบบ <laughs> เดี๋ยวไม่รอด เดี๋ยวไหลตกทาง อ้าว เอาสิ บอกว่าขนาดว่าขอ concentrate ยังไง เอาสิ เอาสิ ได้เว้ยเฮ้ย โอเค อันนี้นะคะคือทางที่เราจะไป เราคิดว่าเราจะไป แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะไปไกลได้แค่ไหนก็ ก็ต้องลองกันดูก่อน แล้วเชี่ย
ขอให้สำเร็จนะคะ
ไม่สำเร็จทำยังไงกันคะ
เราต้องทำได้ เยี่ยวกูจะแตกแล้ว ตอนนี้นะคะ ปีใหม่กำลังปีนเพื่อไปจับเชือก เพราะตรงนี้ หินค่อนข้างลื่นมาก ถ้าไม่จับเชือกก็จะไม่สามารถเกาะอะไรได้เลย
มีเชือกแล้วรู้สึกง่ายเว้ยแต่ลงลงไงวะ
เออแสดงว่าทางเนี้ยถูกแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีเชือก แต่ส่วนมากก็เขาบอกว่า อย่าพยายามที่จะขึ้นไป เพราะมีคนเคยตก
และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงตรงจุด Second Waterfall แล้วนะคะ ถือว่าทางขึ้นเนี่ยมันช็อตมากมันสั้นมาก แต่คิดว่าตั้งแต่ที่ไปไฮมาอันเนี้ยรู้สึกว่าจะแบบมีความเสียวมากกว่ามากกว่าอันอื่นที่แบบสูงสูงสูงอีกค่ะ เพราะทางมันค่อนข้างชันต้องใช้เชือกจับด้วยแล้วดินเป็นเป็นดินเป็นหินสไลด์นะคะ แต่ว่าขึ้นมาแล้วไม่มีคนเลย เพราะทุกคนจะอยู่แค่ชั้นหนึ่ง นี่ก็กล้ากันมากเลยเฮ้ยแต่วิวดีจังสำหรับตอนขึ้นมานะคะ ก็คิดว่ายากแล้ว แต่ตอนลงเรายังไม่ไม่รู้ชะตาเลยว่าลงทางเดิมเท่านั้นหรือว่าไปทางอื่นตอนลงอ่ะ มันดิ่งลงอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะต้องทำใจก่อนลงกันก็ได้แบบ เออยังต้องถามเลยขึ้นมาทำไม <laughs> แต่ก็โอเคเดี๋ยวไปหาน้ำตกกันดีกว่าเผื่อจะได้ล้างมือที่แบบคานขึ้นมาจริงๆ คือคานขึ้นมาไม่ได้เดินขึ้นมา และอันนี้คือทางลงนี่อย่างที่บอกแหละว่า อันนี้ลงไปน้ำตกนะ ในรูปไม่เข้าใจว่า ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าว่าว่ามันลงธรรมดาไม่ได้อะมันต้องนั่งลงอะ คือต้องเห็นว่าพื้นที่มีแค่หนึ่งช่วงเท้าแต่ละย่างก้าวโอเคเพื่อนเราไปถึงตรงน้ำตกแล้วนะคะส่วนเราก็กำลังเรื่อยๆเรื่อยๆ ขอล้างมือก่อน และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันแล้วนะคะที่เฮ้น้ำตกชื่อว่าอะไรวะ <laughs> น้ำตกชื่อว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใส่ซับให้ดูข้างล่างเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน Escondido Falls <laughs> Escondido Falls นะคะ น่าจะยังอยู่ในโลเค <laughs> นี่คือเหมือนไลฟ์สดอะอันนี้คือน้ำตกอะไรนะ S Escondido เออ อะไรก็แล้วแต่ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้สวยอะ เอาไว้ไป capture เอาได้ปะค่ะ หลังจากที่ทำการเดินมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยคือง่ายมาก แล้วก็ช่วงขึ้นมาที่สองก็คือคลานขึ้นมานะคะ นิดเดียว ระยะทางแค่นิดเดียวเอง แต่ว่า แต่คือทางขึ้นค่อนข้างยากนั่นเอง แล้วพอขึ้นมาแล้วคือไม่มีใครเลย แล้วตรงนี้ก็มีน้ำมากกว่าข้างล่างนะคะ ชั้นหนึ่งนี่คือแบบ ถ้าไม่มีน้ำไหลลงไปเลย แต่ตรงนี้เป็นชั้นที่สองคือแบบ ละอองปลิวว่อนสวยงามมาก
ว่าคือคือคือเลยนะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับเด็กอายุ สิบแปด ขึ้นไปนะคะ ถ้าลองต่ำกว่า สิบแปด กรุณาให้ผู้ปกครองแนะนำนะคะ
มึงไม่ได้ว่ะ
เราเห็นเส้นทาง <laughs> ที่จะขึ้นไปช่องข้างบนตรงโน้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอมมี่จะเป็นคนนำเราไป
มึงเอ้ยไอ้เหี้ยแบบมันต้องเกาะไม้ตรงนั้นเว้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นท่ายากให้กู
เพื่อภาพสวย
มึงมันแบบมันต้องแบบท่ายากจริงๆอ่ะ
<laughs> คือสำหรับกูรู้สึกว่าตีนเปล่ามันจะมันจะมันอาจจะลื่นแต่
อ้าววิดีโอ
อย่าวิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ ตอนนี้คือวิดีโอหมดเลยค่ะ เอาเลยค่ะ <laughs> กินไปก่อนกินไปก่อน
กินไว้ก่อน
กินไปก่อน ตรงนั้นจะมีเชือกนะคะนั่นค่ะ คือเห็นเชือกแล้วได้จับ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 ได้เชือกแล้วจับได้เชือกแล้ว
อ่าได้เว้ยได้เว้ย เปียก
เปียกเปียกไม่มีใครไม่มีใครเราอยู่กันสองคนนะคะ ไปได้แล้วค่ะเย้ผู้พิชิตน้ำตกขึ้นมาขึ้นมาออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้
โอ๊ย
ไอ้ออกมาดิอย่าถ่ายไว้เธอเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมานะคะ
ขึ้นมาแล้วค่ะ เย้
แกเอาถุงมือฉันไปใส่นะ
ต้องใช้ถุงมือด้วยเหรอ
ไม่ต้องใส่หรอกแต่แกคิดว่าแกแบบจะเกาะอีกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องคิดก่อนกูจะขึ้นหรือเปล่า อาจจะ เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมันขึ้นง่ายมันขึ้นง่ายแค่แกต้อง
เออคือคือถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ คิดว่ามันน่าจะขึ้นง่ายใช่ไหม
แกต้องใช้แขนนะเกาะไม้เว้ย โอ้ยเฮียกูเปียกอ่ะ
ก็นั่นไงนะ คือประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบกำลังคิดแบบ เออ
โอ้ยเปียก
กูหนาวแล้วเนี่ยคือ
ไอ้เฮีย
เห็นแค่นี้ก็คือหนาวแล้วเนี่ย
เนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ยนะ ไม้เนี้ยมันจะมีร่องให้เกาะจากตรงนี้
แต่อีตรงข้างล่างตีนนี่คือไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออ
เนี่ยตรงล่างตีนนี่คือไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
คือต้องเกาะเอาอย่างเดียว
โอ๊ย
เฮ้
ผัวเห็นวิดีโอที่ผัวด่าแน่ แล้วหนึ่งกดยังกดแล้วใช่ไหม
กดแล้วกดแล้ว โอเค ปีใหม่เชิญนะคะ but not sure ไม่ คือถ้าไป ไม่ได้
She can do it.
ถ้าถ้าไปไม่ได้ก็คือไม่ไปไง เพราะว่าเราให้เพื่อนไปแล้ว เราได้วิดีโอแล้ว
ไปวิดีโอไปโชว์ท่านผู้ชมแล้วนะคะ ว่ามันไปยังไง เกาะเข้าไปข้างในปีใหม่งองเออ
อุ้ยเหี้ยหินแบบว่าไม่มีอะไรเลย
ก็บอกแล้วมันต้องใช้แบบ skill แขน ตอนนี้ปีใหม่กำลังไปแล้วนะคะ ง่ายมากบอกแล้ว Everybody can do it.
ยกเว้นว่ามึงแผ่นเปียกอีกเนี่ยแหละคือมันเปียกมากเลยค่ะตรงเนี้ย
ตรงนั้นไม่ต้องจับเชือกก็ได้
คือเปียกมากเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ ปีใหม่กำลังขึ้นไปแล้วนะคะ
คือเปียกมากเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
แล้วตรงนี้ขึ้นยังไงอ่ะ
ก็หาหินไปเรื่อยๆค่ะ มันจะขึ้นไปได้อีก
อุ้ยตะไคร่ก็เยอะด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ ขอลงไปถ่ายให้ข้างหน้านะคะ Say hi ปีใหม่ Hello How are you up there?
โค อินโค
<laughs>
เห็นไหมคะ ได้แล้ว
เห็นค่ะ
Finally ค่ะ และเราสาวสตรองนะคะ เราก็ไม่ได้หยุดแค่ second waterfall เรามองเห็นทางขึ้นไปตรงนี้ <laughs> ที่ที่เพื่อนแอมกำลังขึ้นไป แล้วเราคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปจนถึงนู่นชั้นที่สี่ไอโอเค <laughs> ตอนนี้คือ
มองมาทางนี้หน่อย
นี่ คือไกลมากอ่ะกองหน้าของเรานะคะ ก็คือแอมนะคะ ขึ้นไปถึงโน่นแล้ว ส่วนตัวเราเองเรากำลังที่แบบ ใช่เราให้ให้แอมเป็นกองหน้านะคะ ส่วนเราจะเป็นกองกลางแล้วกองหลัง <laughs> แล้วเราก็ดูก่อนว่า เอ๊ะจะขึ้นไปเหรอหรือจะอยู่อยู่เฝ้าของตรงนี้ จริงจริงๆก็ขึ้นได้แหละ ว่าถ้าเปรียบทางตรงนี้กับทางที่ผ่านมาแล้วคิดว่าทางที่ผ่านมายากกว่า แอมตรงนี้ง่ายกว่าตรงที่เราผ่านมาใช่ปะใช่ โอเคเดี๋ยวไปกันดีกว่าอัปเดตตอนนี้นะคะ แอมก็ตัดสินใจลงมานะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามองขึ้นไปมันก็เหมือนแบบมันไปได้มันมีคนไป แต่เรา ถ้าเราเราสมมติว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวอย่าฝืนใช่ป่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ดังนั้นทำแค่ไหวเรารู้สึกเฮ้ยเราไปได้คือไป แต่ถ้ารู้สึกว่า ไปไม่ได้ ก็ ก็หยุดกลับลงไปดีกว่านะคะดังนั้นตอนนี้แอมก็กำลัง นอนสไลด์ลงมาส่วนเราทีแรกว่าจะตามขึ้นไปก็แบบถ้าแอมบอกว่าไม่ไหว กูก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าดาบหน้าบอกว่าเฮ้ยให้อยู่เถอะกองหน้ามันมันเยอะมากเลยเราก็เลยกลับลงมาเดี๋ยวเราลงไป enjoy ข้างล่างดีกว่า
นี่คือวิธีการลงนะคะ
ตอนลงนี่คือคือแบบแทบจะ หาไอแนวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ สไลด์อะมาแล้วก็ sliding ใช่ไหม
เออ ว้า
เย้
ว้า I'm not gonna die here.
ค่ะ และตอนนี้นะคะ
อ๋อกูรู้แล้วเชือกมีขาลง
อันนี้คือตอนขาลงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตามแอมไปก่อน
มันต้องตวัดเชือกนะไม่งั้นแบบเชือกแบบพันมือไม่แบบไม่จบ
เชือกมันเล็กใช่ไหม
มึงกูก็แบบไม่ใช่ในหนังที่แบบกระโดดกระโดดเหมือนหน่วยคอมมานโดไอสัตว์
แล้วแล้วเชือกเส้นเล็กมากอ่ะ
เหี้ยไม่ใช่เชือกหมดกูอะ
แล้วดูนะ อยากให้ทุกคนดูว่าที่มันผูกไว้อะจะลากอันเท่าเนี้ย ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะกระทุ่งดินออกมาหมด โอเค เราส่ง
ทางนี้นะคะ
ค่ะ เราส่งให้แอมลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ จะเป็น my turn ก็คงไม่ record อะไรแล้วค่ะ ก็คือ ก็คือต้องไปตั้งใจลงก่อน <laughs> ดูวิดีโอแอมไปแล้วกันนะคะ <laughs> โอเค guys เกือบจะถึงข้างล่างแล้วค่ะ ตอนนี้แอมก็คือลงไปถึงแล้ว ดูมือเราซะก่อน แล้วคือ ทางลงนี่แบบ อ่ะ ตามไปดู คือมันเป็นดินเป็นหินสไลด์อ่ะ ในที่สุดเราก็ จะรอดแล้วค่ะ Last part นะคะ เอาเป็นว่า ตรงเนี้ย ก็ต้องหยุดวิดีโอไว้ก่อน <laughs> เพราะว่า ค่อนข้างเสียว ดังนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้ให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน และตอนนี้นะคะ เราก็ ลงมาด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปคะแนน ในส่วนที่หนึ่ง ตั้งแต่ที่จอดรถจนมาถึง น้ำตกชั้นที่หนึ่ง ซึ่งแทบไม่สามารถเรียกได้ว่าน้ำตก เพราะมีน้ำ ไหลเหมือนเยี่ยวมดมาก อันนี้คือเรียกว่า easy เลยค่ะ แต่ถ้าตัดสินใจจะขึ้นไปที่น้ำตกชั้นที่สอง ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้เลยว่ามันขึ้นไปได้หรอ ตรงนั้นนะคะก็ ก็ค่อนข้างยากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เพราะขาลงเนี่ยมันสไลด์ลง ขาขึ้นก็ต้องปีนป่ายเชือกขึ้น แต่ให้คะแนน แอมให้เท่าไหร่ เต็มสิบ
เต็มสิบคือสิบคือความง่ายยากหรือควรมา
เต็มสิบคือ ทั้งง่ายทั้งยากทั้งควรมาแล้วก็เขาเรียก enjoyable
ถ้าความยากเหรอความยากก็ให้ประมาณ เจ็ดหรือแปดสำหรับคนที่ไม่ไฮอ่ะ ไม่ควรมานะคะ เพราะมันยาก
หันมาพูดหันมาพูด
ให้คะแนน เจ็ดถึงแปดนะคะสำหรับความยากในการไฮขึ้นไปข้างบน เพราะว่ามันต้องมีรองเท้าที่ดีมาก แล้วก็มืออยู่ก็จะเจ็บนะคะ เพราะเหมือนมันต้องคานสี่ขาเลยค่ะ
ดังนั้นนะคะ ถ้าลองเขาเรียกว่าอะไรอะ จะไฮด้วย Adidas หรือหรือ Nike อะไรแบบเนี้ย
Go go back เลยค่ะ turn round
<laughs> ก็แนะนำว่าอยู่แค่ชั้นหนึ่ง แต่ถ้าว่ารองเท้าของคุณหรือว่า คุณก็ไฮปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็โอเค
ดูนี่นะคะรองเท้านี่นะคะ กริปเต็มเลยค่ะ ยังไม่รอดเลยค่ะ
ขนาดถุงมือมียังยังเจ็บมือได้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ดังนั้นถ้าสำหรับตัวเราเองเราก็ให้ให้ไปสักแปดก็ enjoy ก็คือไม่ได้ไกลมาก แล้วก็มีความสนุก มีความ คือบางที่มันไกลเกินไปจนความสนุกมันไม่เหลือ ดังนั้นคือมันก็ต้องแบบพอดีๆ ทั้งสนุกทั้ง
เออ
ใช่ไหมเพราะบางที่มันเหนื่อย
คือมันสนุกแล้วไม่เพราะว่ามันไม่ไกลแล้วก็ปีนนิดนึง
เออคือคือมันมีค่ะแบบเอ้ยให้ แล้วก็ยังมีดิสดิสนีย์ใช่ไหมที่แบบว่า
อือหือ
ไปถึงแล้วจะเจออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราอะไฮกันมาเยอะแล้ว คือแล้วถ้ามันเป็นทางแบบอย่างเงี้ย เราก็จะไม่อยากมาแต่ถ้าเออมันมีอะไรที่แบบ advance ขึ้นไปหน่อยเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุก เราเราแบบจะไปอะไรอย่างงี้
ใช่ดังนั้นคือเราก็อยากไปเจออะไรที่ที่สุดท้าย point ของการมา hiking ก็ไม่ใช่แค่แบบเดิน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 เนาะดังนั้นเดินแถวบ้านก็ได้ <laughs> ซึ่งวันนี้เราก็ได้น้ำตกสวยๆ
ภารกิจสำเร็จค่ะ
เย
Mission complete นะคะ
้ <laughs> ค่ะเดี๋ยวจะไปให้ information ว่าที่นี่คือที่ไหนอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังจำชื่อไม่ได้เลย
Escondido
<laughs> Escondido โอเค
ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
ดังนั้นอย่าลืมติดตามชมไปดาเดอร์ Peemaijournal In USA นะคะ ครั้งหน้าจะพาไปให้ที่ไหนหรือว่าพาไปทำอะไร ก็ตามกันได้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ subscribe ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube Channel นะคะ ในชื่อเดียวกันไปดาเดอร์ Peemaijournal In USA ค่ะ